ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่แปลงของบ้านกุดลึกใช่ไหมครับ แปลงของคุณแสงจันทร์เนาะ คุณแสงจันทร์อยู่ที่อำเภอรัตนวาปีครับแปลงนี้เราได้มาทำการแก้ไขปัญหายางหน้าตายเมื่อประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ต้นเดือนเมษา
ต้นเดือนเมษายนนะโอเคนะฮะ วันนี้เราจะมาลองกรีดกันดูนะครับ ว่าก่อนหน้านี้เรากรีดแล้วแผลนี้ไม่ออกเลยใช่ไหมครับ
จ้ะบ่ออกเลย
นี่เริ่มมีน้ำยางซึมก็ถึงท่อน้ำยางแล้ว
ยางเริ่มซึมละ น้ำยางมาละ
คือเปลือกมันก็ค่อนข้างหนานะพี่
โอเค
ครับ
เปลือกจะค่อนข้างหนากว่าปกติ
อย่างแค่เนาะ
ถ้าอย่างนี้ก็
โฮโลนะกง
ออกละ
โฮโล
แต่มันยังออกได้ไม่ดีเท่าไหร่
ก็โบกงอะโฮ
ก็ถือว่าโอเคละ ตอนนี้
ตะกี้จี้
โอเคครับท่านผู้ชมครับเนี่ยน้ำยางครับไหลแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่า
ที่อาบน้ำเลย
ฟื้นนะฮะ100%แล้วครับ
ฟื้นแล้ว
เนี่ยเห็นไหมฟื้น100%ละ ทีนี้ก็เห็นไหมน้ำยางน้องดูน้ำยางนะฮะ น้ำยางมันจะข้นนะพี่ลองจับน้ำยางดูน้ำยางมันจะข้น
น้ำยางคนบ่ มันก็รู้พอ กับมา อยู่ต่ำ
นี่ก็เริ่มน้ำยางเริ่มซึมนะฮะ
เปลือกมันหนาเนาะ
เปลือกหนาดี
เปลือกมันจะหนากว่าปกติเยอะเลย อันนี้ต้นที่สองนะท่านผู้ชม
มันสร้าง
ยัง
ครับ
มันสร้าง
ไม่ถึงเลย
ยังไม่
พุ่มเนาะ
สักอ่ะ
โอเคแล้วเราออกแล้วต้นนี้นะครับ
ออกนะ
เดี๋ยวก็
เริ่มออกแล้ว
ออกนะอันนี้ก็ออกเหมือนต้นเมื่อกี้เลยครับไม่ต่างกันนะครับรอนิดหนึ่งเห็นนะฮะ น้ำยางเริ่มออกดีขึ้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้ประมาณเดือนกว่าเนาะคุณแสงจันทร์
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยนะพร้อมต้นนั้นเลยนะโอเค
จ้าพร้อมกันต้นนั้น
ต้นนี้
ตอนนี้ก็โอเคแล้วฮะโอเคประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะทิ้งไว้
โอ้
จ้า
อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเอาให้ชัวร์เลย
จ้า
เดือนหนึ่งนะท่านผู้ชมครับเนี่ยน้ำยาง
เอาผ่านเลย
ครับนี่ฮะชัดเจนนะครับนี่น้ำยางไหลแล้วฮะ
บ่ต้องไปลอง
ก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆเนาะตั้งแต่ประมาณ
แล้ว ต้นเดือน
ถ้าเขาบ่แก้ไขมันก็เสียเปล่าประโยชน์
ต้นเดือนเมษาก่อนสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ที่นี่
นี่อันนี้มันจะน้ำยางมันจะออกดีตรงนี้
พ่อไปบอกเด้อ เดี๋ยวหนูพาไป
นิดนึง
ทุนปลูก
อย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องจิงโจ้
ที่ว่างวดละ
นาโน
ตีไปเลยงวดละเกือบโล
ก็โอเคน่ะมั่นใจน่ะ
นะโอเคเนาะมั่นใจเนาะโอเค
เดือนนึงก็สอง
นี่ฮะน้ำยางยังไหลอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับ ประมาณที่ว่า40กว่าวันเนาะ
จ้ะ
ประมาณสัก40กว่าวัน ลองสวัสดีครับน้องแสงจันทร์นะครับ
จ้า จ้า
ครับแปลงนี้ต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับลองอธิบายฟังนิดหนึ่งฮะ
ต้นนี้จากนี้มานี่ปีแรกมัน
ครับ
10 มีดมันก็ได้แค่หน่วยไข่ดาวก็เลยบ่กรีดต่อกับปิดไว้
ครับปิดไว้ครับ
เริ่มจากปีสองมากรีดมาอีก10 มีดมันก็ได้แค่หน่วยไข่ดาวมันบ่ออกก็ปิดไว้
ครับ
ปีสามมากรีดจากนี้มานี่มันบ่มีท่อน้ำยางมันบ่มีน้ำยางเลยอ่ะ
อ๋อน้ำยางไม่ออกเลย
มันก็ 10 มัน10 มีดก็ซ้ำเก่าท่อไข่ดาว
ครับ ครับ
มันนี่ก็ลองมาใส่จิงโจ้เบิ่งอันนี้ก็
ประมาณกี่เดือนแล้วครับใส่จิงโจ้มาประมาณตั้งแต่วันที่
ใส่ วีคที่สามต้องเดือนครึ่งเนาะมันวีคที่สามเนาะ วีคที่สามน้ำยางมันเริ่มออกแล้ว
ครับครับ
อันนี้อยู่ในโปรนี่ก็คือ7 มีด
อ๋อ7 มีดปกติ7 มีดได้ขนาดนี้ไหมครับ
10 มีดทอไข่ดาว
10 มีดเท่าไข่ดาว อ๋อไม่เคยได้น้ำยางเลยใช่ไหม
บ่เคยได้น้ำยางเลยต้นนี้มัน
อันนี้เราใช้อะไรบ้างครับใส่ปุ๋ยจิงโจ้อย่างเดียวหรือว่าใส่นาโนซีบด้วยซีบนาโนซีบ
นาโนสีดนะบ่ได้ฉีดน้ำเนาะ
โอเค
ขาวเดี๋ยวเขา
<laughs>
เออนาโนสิบใส่นาโนสิบ
โอเคนาโนสิบจ้าจ้า
อ่า
ผสมกันเลยคลุกกัน
จะผสมคลุกกันใส่กันแล้วก็
อ๋อแล้วก็ใส่
ออกมาแบบนี้แหละ
นี่ก็ใส่รอบโคนเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วแปลงที่ใส่จิงโจ้ นาโนได้ข่าวว่าเป็นยังไงบ้างครับน้ำยาง
ก็น้ำหนักดีอะยางบ่ออกหลายปานใดแต่ว่าก็น้ำหนักดีเพราะว่ามันยางน้อยเนาะมันยางน้อย
น้ำหนักดี ยางมันเล็ก
ยางยังน้อยอยู่จังซี่เนาะ
แต่ว่าน้ำยางมันข้นขึ้น
ยางมันข้น ยางมันหนัก
น้ำหนัก
ยางสองสอบได้121 กิโล
จากปกติสองสอบได้ประมาณเท่าไหร่กี่กิโล
80 90
อ๋อเพิ่มมาหลายกิโลเลยเนาะต่อกระสอบ